ตอนนี้เราก็อยู่ เดินขึ้นมาบนที่สูงนะคะ ที่เห็นนั่นก็คือ ทะเล ทะเล ที่จอดเรือ เราก็กำลังเดินไปที่ที่ สูง กว่านี้ ถามว่าเหนื่อยไหม โคตรเหนื่อย แป๊บนึง เรากำลังเดินไป ไปอีกเรื่อยๆ มีบ้านคนด้วย สูงค่อนข้างสูงนะคะ บอกเลยว่าลมพัดแรงมากโอ้ นึกกับกังหันไฟฟ้า เสาวิทยุ นู่นค่ะ อันนี้ก็ที่จอดเรืออีกฝั่งหนึ่ง Honey, how come have the shell over here? โอ้ยลมพัดแรงค่ะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ นู่นเรือ หน้าผาค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าผา เห็นด้านนู้นก็ สามีกลัวตก เราก็กำลังจะเดินลงไป walking to downstairs อยากจะบอกว่ารองเท้าเป็นอุปสรรคมาก ไม่น่าใส่รองเท้าคู่นี้มาเลย ถ้ารู้จะเดินขึ้นที่สูง โอ๊ย หอบ Honey, over there is Norway, right? อ้าว ว่าทำไมไม่รู้ล่ะ นู่นออกไปนั่นก็เป็น อ่าว สวยงาม สวยงามมาก ที่นี่อยู่อยู่ติดนอร์เวย์ เหมือนบ้านเรากับลาว กับพม่าอะไรประมาณนั้น แค่นี้ก็เหนื่อย